สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นฮิโนโมโต้เก่าจากญี่ปุ่นนะครับ 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อครับ สภาพ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ดูนะครับ ดูสีนะครับ นะครับ ดูสีนะครับ ดูครับรอยถลอกยังไม่มีสนิมเลยครับ เครื่องยนต์เป็น3สูบ นะครับ เครื่องยนต์เป็น3สูบ นะครับ ชั่วโมงการทำงาน 438 ชั่วโมงนะครับ 438 ชั่วโมง เกียร์รุ่นใหม่นะครับ มีโรตารี่มาให้ด้วย ตัวนี้มาพร้อมโรตารี่นะครับ โรตารี่สวยๆเลยสวยมากเลยโรตารี่ ครับ ดูใบพวนนะครับแน่นปึ๊กเลย นะครับ เป็นตัวนี้เป็นฮิโนโมโต้รุ่นใหม่นะครับ ใครชอบก็ทักมาครับ สวยๆแบบนี้หายาก สวยเดิม จากญี่ปุ่น นะครับ สนใจก็ 085-108-7093 แป๊ะอะไหล่ยนต์ปราจีนครับ ขอบคุณครับ